สวัสดีครับ วันนี้เช้าวัน พุธนะครับ พวกผมก็จะมาถ่ายทำ ทหารไทยในห้วยประกองนะครับ ตื่นเช้ามาทหารทำอะไรมั่งบางคนเขาถามว่าทหารนอนกินบ้านกินเมืองหรือเปล่า ที่จริงไม่ได้นอนกินบ้านกินเมืองนะครับ ทหารไทยเขาตื่นขึ้นมา ตีห้าครึ่ง
ตะเบาน้ำครับ
ไปลากน้ำนะครับ นี่ครับ นี่คือเรากำลังจะเดินทางไปเอาน้ำนะครับ ไปเอาน้ำสามคนครับ ส่วนอีกสองคนยืนอยู่นู่นครับ สังเกตดีๆครับ ลงไปนะครับสองคน จะไปรดน้ำแปลงเกษตรนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คือหมู่บ้านห้วยประกองนะครับ ตอนนี้หน้าแล้งนะครับ ชาวบ้านก็เดือดร้อนกัน ไม่มีน้ำใช้ครับ วันนี้น้ำกิน ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ เทศบาลก็ยังไม่มาช่วยครับ นี่ครับ ที่นี่ห้วยประกองครับ เสาไฟฟ้าไม่มีสักต้นครับ เพราะว่าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ ที่นี่เขาไฮโซกันนะครับ มี ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ครับ ในเมืองไม่มีนะครับ มีแต่ห้วยประกองมีนะครับ นี่ครับบ้านห้วยประกอง นี่ครับ บ้านห้วยประกอง นี่ครับสาวห้วยประกองครับสวยครับ นี่ก็คือศูนย์เด็กเล็กนะครับ ศูนย์เด็กเล็กห้วยประกองนะครับ นี่ก็จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนห้วยประกองนะครับ ประถมครับ นี่ครับ บ้านห้วยประกองนะครับ นี่ก็คือโรงเรียนครับ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูก็สวยทุกคนครับ นี่คือ ณัฐพลครับ ทหาร ที่ไหนครับ
เชียงรายครับ มาจากเชียงรายครับ
ค่ายอยู่ไหนครับ
ค่ายอยู่เชียงดาวครับ
เชียงดาวครับ อ๋อ มาประจำการอยู่นี่ครับ
ครับ
กี่กี่ปีแล้วครับ
โหผมอยู่มาหกเดือนแล้วครับ
อ๋อครับ นี่คือร้านป้าแดงครับ สวัสดีครับป้าแดงครับ
ไปเอาหน้า
ไปเอาน้ำครับ แดงก็กวาดบ้านอยู่นะครับ นี่ครับเราก็ เดินทางไปเอาน้ำนะครับ สุรสิทธิ์ผีบ้าไปก่อนแล้วครับ ไม่ยอมรอครับ เห็นไหมครับฝั่งนู้นครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ น่าสงสารจริงๆครับ ทหารไทย นี่คือหมาครับ หมาในห้วยปากกองแต่ละตัวแม่งขี้เลือนครับสงสารจริงๆครับ มีขนก็มีครับ นี่ก็คือไก่ครับ เอา เราเจอปัญหาใหญ่นะครับ ปัญหาแบตเตอรี่ใกล้เต็มครับ วันนี้วันนี้อุณหภูมิก็
สิบหกองศาครับ
สิบหกองศานะครับหนาวมากครับ เมื่อวานสิบสามองศานะครับ นี่ครับชาวบ้านกำลังผิงไฟกันนะครับ เผาตองตึง ชาวบ้านก็ได้ทำตองตึง ทำอะไรเยอะแยะเลยครับ นี่ครับลุงลุงตะแปะ นี่ครับมองมองพวกผมกันใหญ่นะครับ เหมือนกับไม่เคยเห็นพวกผมนะครับ แปลกแปลก มาจากไหนเนี่ยนี่ครับเราก็เจอถังน้ำเรานะครับ มองเราแปลกแปลก นี่ก็คือสุรสิทธิ์ผีบ้านะครับมาก่อนนะครับ นี่ครับ เราก็กำลังจะเดินทาง นี่ครับวิถีชาวบ้านอันนี้คือเขาต้มต้มอะไรหุงข้าวอยู่ครับ หุงข้าวครับหมา นี่ครับ เสาไฟฟ้าไม่มีสักต้นแต่ละบ้านจะมี โซลาร์เซลล์ทันสมัยมากครับ นี่ครับจานดาวเทียม มีทุกบ้านครับโซลาร์เซลล์ นี่ก็คือต้นมะพร้าวครับ ปลูกประมาณปลูกได้ประมาณ ห้าสิบกว่าปีครับ ไม่มีใครมาโค่นเลยครับ นี่ครับ วิถีชาวบ้านครับวิถีชีวิตของชาวบ้านนี่คือผู้ใหญ่บ้านครับ
สวัสดีครับผู้หลวง
นี่คือผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำลังทำอะไรไม่รู้นะครับ นะครับ สุรสิทธิ์ผีบ้าก็พูดได้นะครับกะเหรี่ยงครับ นี่ครับถึงแล้วครับที่เราจะมาเอาน้ำโคตรไกลครับ เดินทางประมาณหกนาทีนะครับ
เริ่มมีเริ่มไปตุ้ย
นี่ครับโทรศัพท์เครื่องเก่าผมตกลงไปที่นี่นะครับ เสียดายจริงๆครับ สามสามหนึ่งศูนย์ครับ ครับ เราก็จะตากน้ำกันอย่างนี้ครับ นี่คืออะไร ที่เขาจะทำตองตึงครับ มุมหลังคาครับบ้านครับ
เริ่มมีเริ่มไม่ตุ้ย
นี่ครับ
รักฉันรักหมาฉันรักหมาตุ้ยฉันดีกว่า
นี่ครับ ผมจะจบการถ่ายทำนะครับ ผมก็จะขนน้ำต่อแล้วครับ สวัสดีครับ
โอ้ยตำรวจจะเป็น
ลาก่อนนะครับ